สวัสดีครับ สวัสดีเจอเป็นประจำนะครับกับผมลุงเฉียบเสียบคานสำหรับฟุตบอลในค่ำคืนวันอังคารที่ 11 มีนาคม ต้องบอกว่าค่ำคืนนี้เป็นคิวของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 เราจะได้ผู้ชนะนะครับนะ 4 ทีมเข้าไปสู่ในรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับเดี๋ยวจะต้องมาดูกันว่าผลจะเป็นยังไงนะแล้วก็อีก 3 เกมเนี่ยเป็นฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับลุงเฉียบก็หยิบยกคู่ที่น่าสนใจมาฝากเพราะฉะนั้นครับบทวิเคราะห์ทั้ง 7 คู่จะเป็นยังไงแนวทางจะไปทางไหนเดี๋ยวลุงเฉียบจัดการให้เหมือนเดิมนะครับส่วนใครที่ยังไม่มีกลุ่มเอาไว้ดูฟุตบอลแบบฟรีๆสดๆนะครับเข้ามาอยู่ด้วยกันได้เลยรวมไปถึงนะครับนะพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดแล้วก็เอาไว้นำแนวทางฟุตบอลสดตัวเน้นตัววีชุดโครงการในแต่ละวันครับมีให้ทุกวันแน่นอนเข้ามาอยู่ด้วยกันได้มีกิจกรรมประกันทีมเน้นให้ทุกคืนถ้าทีมเน้นที่ลุงเฉียบประกันไม่มาลุงเฉียบมีการเคลมคืนให้ด้วยในวันถัดไปเพราะฉะนั้นพี่ๆจะไม่เสียเปล่าอย่างแน่นอนนะครับย้ำนะครับเข้ามาไม่ได้เสียอะไร @ls77 หรือว่าจะจิ้มลิงก์ด้านล่างที่ลุงเฉียบวางไว้ให้ก็ได้นะครับยังมีของรางวัลอีกมากมายแล้วก็เสื้อสวยๆมอบให้อีกนะครับฝากไว้แล้วกันแล้วมาลุยกับลุงเฉียบเสียบคานนะครับเอาละครับเราไปเริ่มกันที่ฟุตบอลคู่แรกครับเราจะไปกันที่สเปนครับไปดูเกมระหว่างเจ้าบุญทุ่มครับบาร์เซโลนาวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านรับการมาเยือนเบนฟิก้าทีมดังจากโปรตุเกสเกมคู่นี้คิกออฟเวลาเที่ยงคืน 45 นาทีในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับนัดที่ 2 ในส่วนของนะครับตารางนะครับอย่างที่เราเห็นเลยครับนะถ้าคู่นี้นะครับใครชนะจะไปรอพบ ผู้ชนะระหว่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กับทางด้านของลิวนะครับก็ต้องดูว่าจะเป็นยังไงก็น่าสนใจแหละครับในรอบ8ทีมสุดท้ายนะครับส่วนในเรื่องของ Head to Head คู่นี้เจอกันมา 5 ครั้งหลังสุดครับเป็นทางด้านของเบนฟิก้าเนี่ยชนะไปเกมหนึ่งครับแล้วก็บาร์เซโลนาชนะไป 2 เกมเสมอกันไป 2 เกมแล้วก็เจอกันฤดูกาลนี้เจอกัน 2 นัดเลยในรอบเก็บคะแนนเนี่ยบาร์ซ่าก็บุกไปชนะมาได้5-4 แล้วก็นัดล่าสุดครับรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดแรกเตะกันที่บ้านของเบนฟิก้าก่อนก็เป็นบาร์ซ่าครับบุกไปชนะมาได้1-0 เพราะฉะนั้นครับ Head to Head 5 นัดหลังบาร์เซโลนาดูดีกว่าแล้วก็ที่สำคัญครับเกมล่าสุดบาร์เซโลนากลุ่มความได้เปรียบไว้อยู่นะครับแล้ววันนี้กลับมาเล่นในบ้านด้วยนะก็ต้องดูว่าเกมนี้จะเป็นยังไงส่วนในเรื่องของฟอร์มครับ5นัดล่าสุดเจ้าบ้านบาร์ซ่าชนะ4ยังไม่แพ้ใครครับเสมอไป1เกมนัดล่าสุดก็ชนะเบนฟิก้ามา1-0 แล้วที่สำคัญครับพวกเขาไม่ได้ลงเล่นเกมฟุตบอลลาลิกาสเปนกับโอซาซูน่าด้วยเพราะว่านะครับทีมแพทย์ของพวกเขาเนี่ยก็ เสียชีวิตนะครับก็เลยต้องเลื่อนการแข่งขันเกมนี้ไปก็ต้องแสดงความเสียใจแล้วก็ไว้อาลัยให้กับนะครับทีมแพทย์ของบาร์เซโลนาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเขาพักมาเต็มที่เลยสำหรับเจ้าบ้านอย่างบาร์ซ่าส่วนทางด้านของเบนฟิก้าครับ5นัดหลังสุดของพวกเขาชนะ3ครับเสมอ1แพ้1นัดล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านชนะนาซยองนามครับในศึกฟุตบอลโปรตุเกสซูเปอร์ลีกไป3-0ก็ถือว่าฟอร์มการเล่นถ้ามองจากมุมนี้ต้องบอกว่าเจ้าบ้านครับบาร์เซโลนาดูดีกว่าเยอะส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นครับวันนี้ที่จะได้ลงสนามนะครับจากการคาดการณ์ของสื่อต่างประเทศทางด้านของบาร์เซโลนาเองนะครับผู้รักษาประตูก็ยังคงเป็นวอเชียเซนี่หลัง4คนครับมีทางด้านของเบลเด้ครับนะรวมไปถึงด้านของมาร์ติเนสนะครับอาราโคแล้วก็ทางด้านของกุนเด้ ตรงกลางครับมีทางด้านของแฟรงกี้เดยองนะครับรวมไปถึงทางด้านของเปรดี้นะครับนะแดนนี่โอโมครับราฟินญาแล้วก็รามินยามาลส่วนข้างบนหน้าเป้าก็คือพี่ใหญ่ครับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้กองหน้ากัปตันทีมชาติโปแลนด์น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นครับตัวผู้เล่นหลักๆของบาร์เซโลนาวันนี้อยู่ครบได้พักมาเต็มที่ส่วนเบนฟิก้าครับลูกทีมของบูโน่เล็กน่าจะมาในระบบ 3-4-2-1 นำทัพมาโดยผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่างทรูบินครับกองหลังก็กัปตันทีมครับโอตาเมนดี้อาราโกนะครับแล้วก็ซิวาตรงกลางนะครับมีทางด้านของฟลอเรนติโนนะครับซานโตสนะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยมีคอกกูครับบูมล่าส่วนหน้าเป้าเป็นพราวดิสกองหน้าทีมชาติกรีซก็ถือว่าตัวเล่นของเบนฟิก้าเองก็อยู่ครบเหมือนกันเกมนี้พวกเขาเสมอไม่ได้แพ้ไม่ได้ครับต้องชนะ 1-0 ไว้ก่อนเพื่อต่อเวลาพิเศษเพราะนั้นวันนี้พวกเขานะครับน่าจะ น่าจะสู้นะครับแบบหลังชนฝาอย่างแน่นอนเพราะนั้นเกมนี้ครับลุงเฉียบมองว่าเบนฟิก้าบุกไปเยือนบาร์ซ่าไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ว่าพวกเขาก็ต้องไปทำเต็มที่เหมือนกันเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ใช่งานง่ายสำหรับบาร์ซ่าแน่นอนครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปครับเกมนี้เปิดมาให้บาร์เซโลนาเป็นต่อเบนฟิก้าถึง 1.5 ครับกำแพงมาบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 3.5 กำแพงมาบนเกมนี้นะครับลุงเฉียบเชื่อว่า3ประตูมีครับลุ้นประตูที่4เพื่อรับประทานเต็มได้อยู่ส่วนการไปต่อที่ 1.5 เกมนี้ลุงเฉียบชอบเบนฟิก้าลุงเฉียบรู้ครับว่าพวกเขาเป็นรองแต่ลุงเฉียบเชื่อว่าการบุกไปเยือนในครั้งนี้พวกเขาไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วครับแพ้เท่าไหร่แพ้เหมือนกันตกรอบเหมือนกันเพราะฉะนั้นเกมนี้พวกเขาใส่สุดแน่นอนขอไปเชียร์พระรองเบนฟิก้า 1.5 นะครับลุงเฉียบบอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับเราไปดูอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจครับเราจะไปกันที่ประเทศอังกฤษครับแอนฟิลด์บ้านของหงแดงลิเวอร์พูลครับวันนี้พวกเขาจะรับการมาเยือนเปแอสเชหรือว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงทีมดังจากฝรั่งเศสเกมคู่นี้คิกออฟเวลาตี 3ในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ16ทีมสุดท้ายนัดที่2นะครับในส่วนของตารางนะครับรอบ8ทีมสุดท้ายนะครับนะถ้าเปแอสเชหรือว่าลิเวอร์พูลได้ผ่านเข้าไปเนี่ยก็จะไปเจอผู้ชนะระหว่างคลับบรูชกับทางด้านของแอสตันวิลล่านะครับก็ต้องดูว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะส่วนในเรื่องของ Head to Head คู่นี้เจอกันมา3ครั้งครับในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกล้วนๆเลยเป็นทางด้านของปารีสแซงต์แชร์กแมงชนะไป1เกมครับลิเวอร์พูลชนะไป2เกมแล้วก็นัดล่าสุดเลกแรกนะครับหรือว่านัดแรกเนี่ยเล่นกันที่ปาร์คเดอแปงบ้านของเปแอสเชเป็นทางด้านของลิเวอร์พูลบุกไปชนะมาได้ 1-0 แต่เกมนั้นต้องยอมรับว่าลิเวอร์พูลเป็นรองในทุกด้านเลยครับแต่ว่าได้อลิสันแบ็คเกอร์นะสวมบทนะครับฮีโร่เซฟเป็นว่าเล่นก็ทำให้พวกเขาเนี่ยชนะมาได้ 1-0 นะครับก็ต้องดูว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะเพราะฉะนั้นความได้เปรียบอยู่กับเจ้าบ้านหงแดงแน่นอนครับส่วนในเรื่องของฟอร์มครับ5นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมเจ้าบ้านลิเวอร์พูลครับ5นัดหลังพวกเขา ชนะ4เกมครับแล้วก็เสมอ1เกมโดยที่ยังไม่แพ้ใครนัดล่าสุดเปิดบ้านถล่มเซาท์แฮมป์ตันไป 3-1 ในศึกฟุตบอลนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษส่วนทางด้านของผู้มาเยือนอย่างเปแอสเช5นัดหลังสุดพวกเขาแพ้เกมเดียวก็คือการแพ้กับลิเวอร์พูลครับแล้วก็ที่เหลืออีก4เกมพวกเขาชนะรวดนะครับนัดล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งบุกไปชนะคู่แข่งนะครับในศึกฟุตบอลลีกฝรั่งเศสได้ถึง4-1 เพราะฉะนั้นครับในเรื่องของฟอร์มการเล่นลุงเฉียบมองว่าสูสีนะครับเกมคู่นี้เจอกันสนุกแน่นอนส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าบ้านลูกทีมของอาร์เนส สล็อตนะครับอย่างลิเวอร์พูลเนี่ยน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทัพมาโดยผู้รักษาประตูอย่างอลิสันแบ็กเกอร์ครับกองหลังมีเวอร์จิลฟานไดนะครับจับคู่กับอีไบมาโคนาเต้นะครับแบ็กซ้ายเป็นอเดลโรบสันแบ็กขวาเป็นเทรนต์เหมือนเดิมครับ4แบ็ก4อยู่ครบ ตรงกลางมีอเล็กซิสแม็กอาริเตอร์จับคู่กับกลาเวนเบิร์กครับด้านบนมีทางด้านของหลุยส์ดีแอสนะครับนะโดมินิกสโบสไลน์และทางด้านของโมซาร่าส่วนหน้าเป้าวันนี้ใช้เป็นเดียโกโจตานะครับก็ถือว่าตัวผู้เล่นนะครับ full team แน่นอนสำหรับลิเวอร์พูลนะล่าสุดก็ rotation นะครับพอสมควรเหมือนกันนะได้พักผู้เล่นไปบ้างนะครับนะลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้ครับมันเป็นเกมสำคัญแล้วก็ชนะมาแค่ 1 ประตูเท่านั้นประมาทไม่ได้นะครับการเจอกับทีมใหญ่อย่างเปแอสเชนะครับเพราะฉะนั้นลุงเฉียบเชื่อว่าอาร์เนสล็อตไม่ประมาทอย่างแน่นอน ส่วนทางด้านของเปแอสเชครับลูกทีมของหลุยเอริเก้วันนี้พวกเขามาในระบบเก่งครับ 4-3-3 นำทัพมาโดยผู้รักษาประตูมือหนึ่งทีมชาติอิตาลีอย่างจารุจิดอนนารูมานะครับกองหลังมีมาควินยอสกัปตันทีมครับจับคู่กับปาโชเหมือนเดิมแบ็กซ้ายเป็นฮาคลิมี่แบ็กขวาเป็นเมนเดสตรงกลางมีโจเอาเนเวสครับนะวิตินยาและก็ฟาเบียนลุยนะครับส่วนข้างบน 3 คนน่ากลัวมากๆครับไม่ว่าจะเป็นแบดลี่ไบโคล่านะครับคลาวิชาคารัสเคเลียครับรวมไปถึงด้านของอุตมานเดมเบเล่ก็ถือว่าตัวผู้เล่นหลักๆนะครับของเปเชวันนี้ก็อยู่ครบเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่ากึ๋นของหลุยเอลิเก้ก็พอตัวเหมือนกันครับในการเจอกับอาร์เนสล็อตเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงไม่มีอะไรจะเสียเหมือนกันเพราะว่านัดแรกพวกเขาแพ้มา 1-0 ถ้าเสมอก็ตกรอบแพ้ก็ตกรอบครับอย่างน้อยๆต้องมี 1 ประตูขึ้นไปก่อนนะครับถ้าอยากจะต่อเวลาหรือว่ายืดลมหายใจของพวกเขาออกไปนะครับฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าเปเชก็น่ากลัวไม่แพ้เจ้าบ้านลิเวอร์พูลแน่นอนครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปครับเกมนี้เปิดมาให้ลิเวอร์พูลเป็นต่อเปเชอยู่ที่ปอปาครับกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่3ช่องตัวกำแพงบนเกมนี้ครับลุงเฉียบเชื่อว่า2ประตูน่ะมีครับลุ้นประตูที่3แล้วกันนะลุงเฉียบก็อยากจะให้ไปนะแต่ก็ต้องระวังให้ดีด้วยนะครับใครที่อยากจะไปกำแพงมองบนส่วนการไปต่อที่ปอปาเกมนี้ลุงเฉียบชอบเปเชมากกว่าครับนัดแรกที่เจอกันที่ปาร์คเดอแปงลุงเฉียบก็เห็นแล้วว่านะครับหรือว่าทุกคนก็เห็นนะถ้าใครดูถ่ายทอดสดต้องบอกว่าเปเชครับเล่นได้น่ากลัวกว่า แล้วก็ทำได้ดีกว่าแต่จังหวะจบเนี่ยยังไม่เด็ดขาดมากพอนะครับไม่เหมือนลิเวอร์พูลที่จบแล้วได้เลยนะครับฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบก็ยังไว้ใจเปเชมากกว่าครับไปเชียร์พระรองลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขามีโอกาสยันเสมอได้ หรือไม่อาจจะพลิกชนะก็ได้ครับฉะนั้นเกมนี้นะครับนะพระรองปอปาอยู่กับเปเชบอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปกันที่จูเซเป้แมสซ่าครับนะที่อิตาลีไปดูเกมระหว่างเจ้าบ้านงูใหญ่อินเตอร์มิลานครับทีมดังจากอิตาลีวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านเจอกับเฟโนร์ดรอตเตอร์ดัมทีมจากนะครับเอเดวิซีลีกฮอลแลนด์เกมคู่นี้คิกออฟราตรี3ในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 นะครับในส่วนของตารางครับผู้ชนะคู่นี้นะครับนะถ้าใครได้ผ่านเข้าไปสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายเนี่ยจะไปเจอผู้ชนะระหว่างไบเยิร์นมิวนิกแล้วก็ทางด้านของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับก็ดูแล้วน่าสนใจมากๆนะส่วนในเรื่องของ Head to Head คู่นี้เจอกันมาครั้งเดียวนะครับก็คือนัดแรกนั่นเองเตะกันที่บ้านของเฟโนร์ดที่เนเธอร์แลนด์นะครับหรือว่าฮอลแลนด์นั่นแหละก็เป็นด้านของอินเตอร์ในบุกไปชนะมาได้2-0นะครับนะมันควรจะเป็น3แหละแต่ว่าจุดโทษยิงไม่เข้านะครับนะโอ้ก็น่าเสียดายเหมือนกันแต่แค่นี้นะครับก็ถือว่า อินเตอร์กุมความได้เปรียบค่อนข้างเยอะแล้วนะครับในนัดแรกนะก็ถือว่านะครับคู่นี้น่าสนใจเหมือนกันเพราะว่าเฟนูร์ดรอตเตอร์ดัมก็ต้องสู้สุดตัวเหมือนกันครับแพ้ไม่ได้แล้วนะส่วนในเรื่องของฟอร์มครับ5นัดหลังสุดเจ้าบ้านนะครับอินเตอร์มิลานไม่แพ้ใครเลยครับพวกเขาชนะ4แล้วก็เสมอ1เกมนัดล่าสุดพวกเขานะครับเปิดบ้านชนะมอนซ่านะครับไปที่3-2ก็ถือว่าหืดจับเหมือนกันเหนื่อยเหมือนกันครับกับการเจอกับมอนซ่านะส่วนทางด้านของเฟนูร์ดรอตเตอร์ดัม5นัดหลังพวกเขาชนะ1เกมครับแพ้1เกมแล้วก็เสมอ3เกมนัดล่าสุดพวกเขาแพ้กับอินเตอร์นะครับมา2-0เพราะฉะนั้นครับเฟนูร์ดรอตเตอร์ดัมเนี่ย อาทิตย์หนึ่งเต็มๆละไม่ได้ลงเกมนะครับเพราะว่ากลางเกมสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขาก็ไม่ได้เล่นในศึกฟุตบอลเอเดวิซีลีกฮอลแลนด์นะครับนะรอไว้เจอกับอินเตอร์เลยแต่อินเตอร์เนี่ยต้องเตะกับมอนซ่าหลังจากที่เตะกับเฟโนร์ดไปแล้วเพราะฉะนั้นครับการพักผ่อนเนี่ยหรือว่าในเรื่องของนะครับสภาพร่างกายลุงเฉียบมองว่าเฟโนร์ดได้เปรียบเลยนะครับแต่ในเรื่องของฟอร์ม5นัดหลังก็ต้องบอกว่าอินเตอร์ดูดีกว่านะส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าบ้านครับลูกทีมของซิโมเน่อินซากิวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบนะครับ3-5-2 เหมือนเดิมนำทัพมาโดยผู้รักษาประตูอย่างมาร์ติเนสกองหลังมีทางด้านของนะครับสเตฟานเดอไฟนะครับรวมไปถึงเบนจามินปาวานและก็ทางด้านของบาสโตนี่ข้างบนมีทางด้านของมาโรนะครับอากุสโตนะครับรวมไปถึงเฮลิกมากิตายานกรฮาโนกรูบาเลล่าและก็ทางด้านของดุมฟี่นะครับ5ตัวลุกอยู่ครบแล้วก็หน้าคู่วันนี้เป็นมาคัสตูลามจับคู่กับราตาโรมาร์ติเนสกัปตันทีมก็ถือว่าตัวเล่นหลักๆนะครับอินเตอร์มิลานวันนี้ต้องขนลงให้หมดแน่นอนประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับส่วนทางด้านของผู้มาเยือนอย่างเฟนอร์ดรอตเตอร์ดัมลูกทีมของโรบินฟานเพอร์ซี่ครับนะก็มาในระบบ 4-3-3 นำทัพมาโดยนะครับกองหลังอย่างแฮกโก้นะครับนะตรงกลางมีทางด้านของฮาวังอึนบอมกองกลางทีมชาติเกาหลีนะครับรวมไปถึงข้างหน้านะครับก็ใช้เป็นทางด้านของโมซ่าและก็ทางด้านของนะครับแพ็กเซาแล้วก็วันนี้หน้าเป้าใช้เป็นทางด้านของคารันซ่าก็ถือว่าตัวผู้เล่นนะครับเฟนอร์ดรอตเตอร์ดัมก็อยู่กันครบเหมือนกันครับไม่ได้มีผู้เล่นนะครับติดโทษแบนหรือว่าบาดเจ็บมาส่งผลกระทบต่อทีมมากนักนะครับฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าเฟนอร์ดนะครับไม่มีทางเลือกนอกจากว่าบุกนะครับเข้าใส่อินเตอร์มิลานเล่นให้เต็มที่ที่สุดนะครับนะผลจะเป็นยังไงค่อยว่ากันนะครับฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าสนุกนะครับนะออกได้ทั้ง3หน้าเช่นเดียวกันส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปครับเกมนี้เปิดมาให้อินเตอร์มิลานครับเป็นต่อฟีนูร์ดลอตเตอร์ดัมอยู่ที่ 1.5 เลยครับกำแพงมาบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 2.5-3 กำแพงมาบนเกมนี้ลุงเฉียบไม่เถียงครับไปได้ลุงเฉียบเชื่อว่า2ประตูยืนพื้นมีลุ้นประตูที่3เพื่อรับประทานได้เลยนะครับส่วนการไปต่อที่ 1.5 ลุงเฉียบเชื่อว่ามันเยอะไปครับกับการกำศึกของอินเตอร์มิลานในนัดล่าสุดพวกเขาคือจับพอสมควรในการเล่นกับมอนซ่านะครับชนะไปได้แค่ 3-2 เท่านั้นเองแล้วเล่นในบ้านด้วยแต่เฟนอร์ดนะครับไม่ได้เตะนะเพราะฉะนั้นพักมาเต็มที่เลยเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขามีโอกาสที่จะแพ้ไม่ขาดหรือยันเสมอได้ลุงเฉียบขอไปเชียร์พระรองครับเฟนอร์ดรอตเตอร์ดัมทีมดังจากเนเธอร์แลนด์ครับน่าจะยันได้นะไปเชียร์พวกเขาดีกว่านะครับ 1.5 พระรองบอกเลยว่าเฟนอร์ดรอตเตอร์ดัมเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปกันที่ไบอารีนาครับนะไปดูเกมบิ๊กแมตช์ในเยอรมนีครับในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 นะครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับห้างขายยาวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านรับการมาเยือนเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเกมคู่นี้คิกออฟเวลาตี 3นะครับในส่วนของตารางครับผู้ชนะคู่นี้จะไปพบนะครับผู้ชนะระหว่างอินเตอร์กับเฟเยนูร์ดนะในรอบ8ทีมสุดท้ายก็ถือว่าน่าสนใจครับในส่วนของ head to head คู่นี้เจอกันมา 5 ครั้งหลังสุดเป็นทางด้านของนะครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นชนะไป 2 เกมครับเสมอกันไป 2 เกมแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกชนะไป 1 เกมครับแล้วก็เจอกันนัดล่าสุดนี่แหละครับเป็นบาเยิร์นเปิดบ้านถล่มทางด้านของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดแรกไปได้ถึง 3-0 เพราะฉะนั้นครับพวกเขากุมความได้เปรียบไว้เยอะเลยทีเดียวแต่ถ้ามองในภาพรวมในเรื่องของ head to head ต้องบอกว่าไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับดูดีกว่าเล็กน้อยใน 5 นัดหลังสุดที่ผ่านมาส่วนในเรื่องของฟอร์มครับ 5 นัดหลังสุดของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับพวกเขายังเป๋ๆอยู่นะ 5 นัดหลังเนี่ยชนะ 2 ครับแล้วก็แพ้ 2 เกมเสมอ 1 เกม 2 นัดหลังสุดแพ้รวดครับแพ้บาเยิร์นเสร็จแล้วในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพวกเขาเปิดบ้านแพ้กับแวร์เดอร์เบรเมนไปอีก 2-0 นะครับก็ถือว่าพลิกล็อกเหมือนกันเพราะฉะนั้นครับฟอร์มพวกเขายังดูแกว่งๆนะสำหรับเจ้าบ้านส่วนด้านของบาเยิร์นมิวนิก5 นัดหลังพวกเขาชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นัดล่าสุด rotation นักเตะเยอะแล้วแถมนะครับนำก่อน 2 ประตูแต่ผู้เล่นโดนแบนนะครับในเกมนั้นก็เลยแพ้โบคุมไปถึง 3-2 เพราะฉะนั้นครับในเรื่องของฟอร์มการเล่นลุงเฉียบมองว่าค่อนข้างจะสูสีกันพอสมควรแต่ถ้ามองในรายละเอียดของเกมนะครับต้องบอกว่าเกมนี้บาเยิร์นมิวนิกก็ยังคงดูดีกว่าไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามลูกทีมของชาบี้อลองโซนะครับอย่างเจ้าบ้านไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นน่าจะมาในระบบนะครับ 3-4-2-1 ก็นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างโควัสนะครับกองหลังมีเฮอร์โมโซนะครับอินคาปิแล้วก็โจนาธานทาตรงกลางมีกรานิกชาก้าครับนะรวมไปถึงด้านของกาเซียแล้วก็อเล็กกิลมาโดแบ็กทางด้านของวิงแบ็กขวาเนี่ยเป็นเจอร์มี่ฟิมปงนะครับด้านบนมีอัตลี่นะครับเทล่าและก็ทางด้านของแพทริกชิกแต่ก็ต้องดูทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับว่าจะปรับใช้ทางด้านของฟอเรสเวียตเลยหรือเปล่านะครับนะก็มาดูกันครับส่วนทางด้านของผู้มาเยือนอย่างบาเยิร์นมิวนิกลูกทีมของวอซองกอบานีน่าจะมาในระบบนะครับนะ 4-2-3-1 วันนี้จะไม่มีผู้รักษาประตูอย่างมานูเอลนอยเออร์ที่มีอาการบาดเจ็บนะครับก็จะ ใช้ผู้เล่นสำรองไปนะครับส่วนกองหลังก็มีคอลาดไลเมอร์อูปาเบกาโน่ครับคิมมินแจแล้วก็ทางด้านของอาฟองโซเดวิดตรงกลางมีกอเรสกาครับโจโชคิมิดนะด้านบนมีโอลิเซ่ครับจามามูเซล่ากลินซี่โครมันและก็ทางด้านของแฮร์รี่เคนก็ถือว่าตัวเล่นนะครับบาเยิร์นมิวนิกวันนี้ใส่ตักใส่เต็มแน่นอนนะครับเพราะว่าพวกเขาได้พักมาสำหรับผู้เล่นตัวหลักๆนะครับแล้ววันนี้ก็เลือกใช้กลางที่มีนะเขาเรียกว่าประสบการณ์มากมายเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งโจโชคิมิดแล้วก็เลออนกอเรสกาครับเพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้ลุงเฉียบยังมองว่าบาเยิร์นมิวนิกดูเหนือกว่าเจ้าบ้านอยู่เล็กน้อยเหมือนกันนะครับในเรื่องของประสบการณ์แล้วก็ตัวผู้เล่นส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปครับเกมนี้เปิดมาทั้งคู่อยู่ที่เสมอไหนเสมอกันครับกำแพงมาวนเกมคู่นี้อยู่ที่ 2.5 กำแพงมาวนเกมนี้ไปได้ครับลุงเฉียบเชื่อว่าเปิดหน้าแรกกันแน่นอนโดยเฉพาะเจ้าบ้านครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไม่มีอะไรจะเสียพวกเขาน่าจะเปิดเกมรุกเข้าใส่บาเยิร์นตั้งแต่นาทีแรกๆเลยนะครับเพื่อต้องทวงประตูก่อน 1 ประตู 2 ประตู 3 ประตูครับโอ้โหมันเยอะเหลือเกินนะแต่ลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขาน่าจะใส่เต็มที่แหละเพราะฉะนั้นมองบนไปได้นะครับส่วนการเป็นต่อที่เสมอในเสมอกันเกมนี้ลุงเฉียบขอเชียร์ไปที่บาเยิร์นมิวนิกครับลุงเฉียบเชื่อว่า ความเขี้ยวความได้เปรียบทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่บาเยิร์นครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมาเลยครับ ทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นบุกเข้ามาเลยเดี๋ยวพวกเรารอโต้กลับเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเกมนี้อยู่กับทางด้านของนะครับบาเยิร์นมิวนิกบอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราข้ามฟากไปที่ศึกฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับเราจะไปดูเกมระหว่างเบอร์ลี่เปิดบ้านเจอกับ WBA หรือว่า West Bromwich Albion นะครับเกมคู่นี้คิกออฟเวลาตี 2:45 ในส่วนของตารางคะแนนครับเจ้าบ้านเบอร์ลี่ครับ36 เกมชนะ 20 เสมอ 14 แพ้ 2 มี 74 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 3 นะครับตามหลังจ่าฝูงอย่างลีดยูไนเต็ดแล้วก็เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับทีมอันดับ 1 และ 2 เนี่ยเพียงแค่2 คะแนนเท่านั้นนะครับเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยมีอยู่ 76 ส่วนเบอร์ลี่มี 74 นะครับเพราะฉะนั้นโอกาสในการเลื่อนชั้นอัตโนมัติยังเปิดกว้างสำหรับพวกเขานะครับส่วนด้านของเวสต์บอม 36 เกมชนะ 13 เสมอ 16 แพ้ 7 มี 55 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 6 ยังอยู่ในโซนพื้นที่เพย์ออฟเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกนะครับก็ต้องดูครับว่า 3 แต้มวันนี้จะอยู่กับใครแต่ลุงเฉียบบอกได้เลยสำคัญมากๆนะครับส่วนในเรื่องของ Head to Head คู่นี้เจอกันมา 5 ครั้งหลังสุดนะครับเป็นทางด้านของเบอร์ลี่เนี่ยชนะไป 1 เกมแล้วก็เสมอกันไปถึง 4 เกมโดยที่เวสต์บอมไม่เคยชนะเบอร์ลี่ได้เลยแล้วก็ฤดูกาลนี้ครับเจอกันนัดแรกเตะกันที่บ้านของเวสต์บอมเป็นทางด้านของเบอร์ลี่บุกไปเสมอมาได้ 0-0 ก็ถือว่า Head to Head นะครับต้องบอกว่าเบอร์ลี่ดูดีกว่าเล็กน้อยนะส่วนในเรื่องของฟอร์มครับ5นัดหลังสุดเจ้าบ้านเบอร์ลี่ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นัดล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านถล่มลูตันทาวน์ไปถึง4-0 ส่วนทางด้านของเวสต์บอมครับ5นัดหลังพวกเขาก็แพ้เกมเดียวครับแล้วก็ชนะ 2 เสมอ 2 นัดล่าสุดเปิดบ้านชนะควีนพาร์คเรนเจอร์นะครับไป1-0 เพราะฉะนั้นครับดูจากตรงนี้ในเรื่องของฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดเนี่ยคุณลุงเฉียบมองว่าสูสีครับฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่ส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามทางด้านของเจ้าบ้านเบอร์ลี่ครับน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างเจมส์ทัฟฟอร์ดนะครับนะแล้วก็ทางด้านของกองหลังอย่างโรเบิร์ตนะครับตรงกลางอย่างคาเลนนะครับนะแล้วก็ทางด้านของเมลบี้นะครับแล้วก็เอสวาร์ดส่วนหน้าเป้าเป็นเฟรมมิงเหมือนเดิมนะครับก็ต้องดูว่าโจดบาวฮิลจะหายเจ็บกลับมาหรือเปล่าสำหรับกัปตันทีมตัวเก่งนะส่วนด้านของเวสต์บอมนะครับน่าจะมาในระบบ 4-3-3 นำทัพมาโดยนะครับกองหลังอย่างโฮเกตนะครับนะตรงกลางมีทางด้านของมอวัสนะครับนะแล้วก็หน้าวันนี้ใช้เป็นทางด้านของอาร์มสตองนะครับจอห์นสโตนแล้วก็ทางด้านของนะครับเฟโรก็น่าจะมีชื่อออกสตาร์เป็นตัวจริงทั้งหมดนะครับฉะนั้นดูจากตรงนี้ลุงเฉียบยังมองว่าเบอร์ลี่ครับนะในบ้านยังดูน่ากลัวกว่านะครับแล้ววันนี้ก็เอื้อมากเหลือเกินนะครับในเรื่องของแฮนดิแคปนะแล้วที่สำคัญเลยเบอร์ลี่ได้เล่นในบ้านครับพวกเขาชนะจะขึ้นไปเป็นจ่าฝูงทันทีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเกมนี้จะเป็นยังไงส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้นะครับเปิดมาให้ทางด้านของเจ้าบ้านเบอร์ลี่ครับเป็นต่อผู้มาเยือนอย่างเวสต์บอมวิดเนี่ยอยู่ที่ปอปาตากลมครับกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่2ช่วงตัวกำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าไปได้ครับ2ประตูยืนพื้นมีนะลุ้นประตูที่3เพื่อรับประทานเต็มส่วนการไปต่อที่ปอปาเกมนี้ลุงเฉียบนะครับอย่างที่บอกครับลุงเฉียบชอบเบอร์ลี่เล่นในบ้านครับแล้วสถิติดีมากในบ้านนะครับนะเพราะฉะนั้นเกมนี้ไม่มีสิ่งอื่นใดนะครับไปลุ้นเบอร์ลี่นะครับนะคว้า3แต้มแล้วขึ้นไปเป็นจ่าฝูงนะครับในการเลื่อนชั้นขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกนะครับบอกเลยว่าเบอร์ลี่ค่ำคืนนี้เฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราอยู่กันที่เดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับเราไปดูเกมระหว่างแมวดำซันเดอร์แลนด์ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนเปรตันนอร์ทเอ็นเกมคู่นี้คิกออฟราตรี 2:45 เช่นเดียวกันนะครับในส่วนของตารางคะแนนครับเจ้าบ้านซันเดอร์แลนด์36 เกมชนะ 19 เสมอ 11 แพ้ 6 มี 68 แต้มรั้งอยู่อันดับที่4นะครับตามหลังเบอร์ลี่อยู่นะครับประมาณสัก 6 แต้มเท่านั้นเองก็ถือว่ายังมีโอกาสทางนั้นเลยนะครับนะส่วนทางด้านของเปตันนอร์ทเอ็น36 เกมชนะ 9 เสมอ 16 แพ้ 11 มี43 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 16 ก็ถือว่าตารางคะแนนต้องบอกว่าซันเดอร์แลนด์ครับดูดีกว่าแล้วก็มีโอกาสในการเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกเช่นเดียวกันนะครับส่วนในเรื่องของ Head to Head คู่นี้เจอกันมา 5 ครั้งหลังสุดครับเป็นเปตันนอร์ทเอ็นชนะไป 2 เกมครับซันเดอร์แลนด์ชนะ 2 เกมแล้วก็เสมอกันไป 1 เกมฤดูกาลนี้เจอกันนัดแรกที่บ้านของเปตันครับเป็นซันเดอร์แลนด์บุกไปเสมอมาได้ 0-0 ก็ถือว่า Head to Head ครับกินกันไม่ลงสูสีสุดๆเลยนะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มครับ5นัดหลังเจ้าบ้านซันเดอร์แลนด์ชนะ 3 แพ้ 2 นัดล่าสุดเปิดบ้านชนะคาร์ดิฟซิตี้ไป 2-1 ส่วนผู้มาเยือนนะครับอย่างด้านเปตันนอร์ทเอ็น5นัดหลังสุดพวกเขาชนะเกมเดียวครับแล้วก็แพ้ไป 2 เกมเสมอไป 2 เกมนัดล่าสุดพวกเขาบุกไปแพ้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ1-0 เพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดเจ้าบ้านซันเดอร์แลนด์ดูดีกว่าส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าบ้านซันเดอร์แลนด์น่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับนำทัพมาโดยผู้รักษาประตูอย่างพีเดอร์เซนครับกองหลังอย่างโอนิลนะครับตรงกลางอย่างโจ๊บเบลลิงแฮมน้องชายของจูดเบลลิงแฮมนะครับแล้วก็ยังมีทางด้านของวอตสันและก็ทางด้านของลิกด้วยนะครับนะก็ถือว่าตัวผู้เล่นหลักๆนะครับซันเดอร์แลนด์วันนี้น่าจะลงกันครบนะครับช่วงนี้ฟอร์มดีซะด้วยนะ2เกมหลังสุดคว้าได้ 6 แต้มเต็มนะครับส่วนเปตันนอตเอ็นมาในระบบนะครับนะ 3-4-1-2 นะครับก็นำทัพมาโดยผู้รักษาประตูอย่างวูดแมนครับกองหลังอย่างกิฟสันตรงกลางก็มีทางด้านของนะครับนะกรีนวูดนะครับแบตลี่แล้วก็ข้างบนเนี่ยฝากความหวังไว้ที่คีนนะครับเพราะฉะนั้นครับดูจากตรงนี้รายชื่อตัวเล่นครับเจ้าผู้มาเยือนนะครับแหมเจ้าบ้านอีกแล้วฐานะของผู้มาเยือนนะครับอย่างเปตันนอตเอ็นเนี่ยตัวผู้เล่นหลักๆนะครับคนไหนเนี่ยลงได้ก็น่าจะได้ลงกันครบเลยครับลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขาก็ต้องการคะแนนละเพราะว่าอันดับก็ไม่ได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าสูสีนะครับน่าจะสู้กันได้อย่างสนุกเลยทีเดียวส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้ครับเปิดมาให้แมวดำซันเดอร์แลนด์เป็นต่อทางของเปตันนอตเอ็นเนี่ยอยู่ที่ 0.5-1 กำแพงมาบนนะครับอยู่ที่ 2-2.5 กำแพงมาบนเกมนี้นะครับลุงเฉียบมองว่าไปได้นะครับนะ 2-2.5 2 ประตูยืนพื้นมีครับลุ้นประตูที่ 3 และ 4 ได้เลยส่วนการเป็นต่อที่ 0.5-1 เกมนี้ลุงเฉียบชอบซันเดอร์แลนด์มากกว่าครับก็จะเน้นหนักไปที่ซันเดอร์แลนด์แล้วกันลุงเฉียบเชื่อว่าการได้เล่นในบ้านประกอบกับฟอร์ม 2 นัดหลังที่พวกเขาคว้าได้ถึง 6 แต้มเต็มไล่จี้ทางด้านของทีมอันดับที่3นะครับอย่างเบอร์ลี่เหลือเพียงแค่6คะแนนเนี่ยก็น่าจะเป็นปัจจัยสำคัญเลยในเกมนี้นะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ไปเชียร์ซันเดอร์แลนด์เจ้าบ้าน 0.5-1 บอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ เอาละครับเราเดินทางมาถึงคู่สุดท้ายกันแล้วนะครับเรายังอยู่ในศึกนะครับเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเราจะไปดูเกมตี 3นะครับระหว่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับบริสตอลซิตี้เกมคู่นี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจเพราะว่านะครับพวกเขามีโอกาสเลื่อนชั้นขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกเหมือนกันในเรื่องของตารางคะแนนครับเจ้าบ้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ 36 เกมชนะ 24 เสมอ 6 แพ้ 6 มี 76 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 2 อยู่ในโซนเลื่อนชั้นอัตโนมัตินะครับส่วนด้านของบริสตอลซิตี้36 เกมชนะ 13 เสมอ 14 แพ้ 9 มี 53 แต้มนะครับตามหลังเวสต์บอมแล้วก็ทางด้านของโคเวนทรีซิตี้เนี่ยอยู่เพียงแค่ 2 และ 3 คะแนนเท่านั้นนะครับในส่วนของ อันดับที่จะเลื่อนขึ้นไปอยู่ในโซนเพย์ออฟนะครับแล้วก็หาผู้ชนะขึ้นไปสู่พรีเมียร์ลีกเนี่ยเพราะฉะนั้นครับบริสตอลเองก็มีความหวังเช่นเดียวกัน ทำให้ 3 แต้มในคืนนี้นะครับมีความสำคัญต่อทั้ง 2 ทีมมากๆเลยถ้าใครได้ไปนะส่วนในเรื่องของ Head to Head ครับคู่นี้เจอกันมา 5 ครั้งหลังสุดเป็นด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับชนะไปทั้งหมด 4 เกมเสมอไป 1 เกมโดยที่บริสตอลไม่เคยชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้เลยฤดูกาลนี้เจอกันนัดแรกที่บ้านของบริสตอลครับเป็นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดบุกไปชนะมาได้ 2-1 นะครับก็ถือ Head to Head ทางด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดดูดีกว่าเยอะเลยนะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่นครับ 5 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านนะครับอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดพวกเขาชนะ 4 แพ้เกมเดียวครับนัดล่าสุดเปิดบ้านชนะเปตันนอตเอ็นไป 1-0 ส่วนทางด้านของผู้มาเยือนอย่างทางด้านของบริสตอลซิตี้ 5 นัดหลังถือว่าฟอร์มดีนะครับพวกเขาไม่แพ้ใครเลยชนะ 3 แล้วก็เสมอ 2 นัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับเฮาซิตี้ไปที่1-1นะครับก็ถือว่าฟอร์มการเล่นนะครับค่อนข้างสูสีกันเลยทีเดียวครับทำได้ดีด้วยกันทั้งคู่ส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าบ้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับน่าจะมาในระบบ 4-4-1-1 ก็นำทัพมาโดยผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่างคลูเบอร์ครับนะแล้วก็ตรงกลางอย่างเบเรตันดีแอดนะครับนะส่วนหน้าเป้าวันนี้เป็นแคมเบลนะครับก็ถือว่าตัวผู้เล่นหลักๆนะครับของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดวันนี้ก็น่าจะอยู่กันครบนะครับ3แต้มวันนี้มีความสำคัญต่อเขามากๆจริงๆแล้วก็วันนี้ได้เล่นในบ้านด้วยครับความได้เปรียบมีครบเลยแล้วก็นะครับเสียงเชียร์จากแฟนๆน่าจะกระตุ้นพวกเขาได้มากเลยทีเดียวครับส่วนบริสตอลซิตี้วันนี้ผู้มาเยือนนะครับน่าจะมาในระบบ 3-4-2-1 ก็นำทัพมาโดยนะครับพวกโรเบิร์ตนะคิงรวมไปถึงกองหน้าอย่างอาร์มสตองนะครับก็ถือว่าตัวผู้เล่นของบริสตอลซิตี้เองนะครับวันนี้พวกเขาก็อยู่กันครบเหมือนกันนะครับในการมาเยือนทางด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดพวกเขาก็ไม่อยากแพ้อยากจะมีแต้มกลับออกไปเหมือนกันครับเพราะว่าพวกเขาเองก็มีโอกาสนะครับขึ้นไปสู่นะ ในโซนของเพย์ออฟนะครับเพื่อหาทีมเลื่อนชั้นกลับไปสู่พรีเมียร์ลีกเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ3แต้มในวันนี้ก็มีส่วนสำคัญต่อบริสตอลเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขาไม่ได้ยอมง่ายๆแน่ๆส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปครับเกมนี้เปิดมาให้เจ้าบ้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเป็นต่อทางด้านของผู้เยือนอย่างบริสตอลครับอยู่ที่ปปาตากรมกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่2-2.5 กำแพงบนเกมนี้ใครจะไปดูให้ดีหน่อยแล้วกันนะครับลุงเฉียบก็เตือนไว้แต่ลุงเฉียบขอไม่ไปนะลุงเฉียบไม่ชอบนะครับมีโอกาสไปไม่ถึงเหมือนกันนะส่วนการเป็นต่อนะครับที่ปปาตากรมเกมนี้ลุงเฉียบขอเชียร์ไปที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดลุงเฉียบเชื่อว่าการได้เล่นในบ้านนะครับต้องการ3แต้มแล้วก็แฟนบอลเนี่ยเข้ามาเชียร์เต็มสนามแน่นอนครับถ้าพวกเขาได้3แต้มจะขยับไปเป็นอันดับที่1ทันทีเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบขอเชียร์ไปที่เจ้าบ้านครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดปปาตากรมบอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับเอาละครับจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับบทวิเคราะห์แล้วก็แนวทางฟุตบอลทั้ง7คู่ในค่ำคืนวันอังคารที่ 11 มีนาคม คู่แรกครับไปอยู่กับเบนฟิก้าคู่ที่2เปเช่ครับคู่ที่3พระรองเฟโนดครับคู่ที่4บาเยิร์นมิวนิกคู่ที่5เบอร์ลี่คู่ที่6นะครับแมวดำซันเดอร์แลนด์แล้วก็คู่ที่7อยู่กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนี่คือแนวทางฟุตบอลทั้ง7คู่นะครับชอบเหมือนกันไปเชียร์ด้วยกันได้ไม่ชอบวางไว้ไม่ต้องไปรุ้นให้มันเหนื่อยใจฟุตบอลนะครับไม่มีคำว่า 100% ลุงเฉียบย้ำเสมอเลยแต่ นะครับบทวิเคราะห์หรือว่าแนวทางฟุตบอลที่เฉียบมอบให้ในแต่ละคลิปในแต่ละวันนะครับน่าจะเอามาประกอบการตัดสินใจกับพี่ๆได้นะครับนะช่วยพี่ๆได้ในระดับหนึ่งเลยลุงเฉียบก็หวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับส่วนใครนะครับที่ยังไม่มีกลุ่มลุงเฉียบย้ำอีกทีนะครับเข้ามาอยู่ด้วยกันได้เลยครับบทวิเคราะห์แล้วก็แนวทางฟุตบอลเนี่ยมีให้ทุกวันรวมไปถึงชุดโครงการตัวเน้นตัววีการนำแนวทางฟุตบอลสดพี่ๆจะได้ครบในทุกๆวันเลยแล้วก็มีกิจกรรมประกันทีมเน้นถ้าทีมเน้นที่ลุงเฉียบประกันไม่มาในค่ำคืนนี้นะครับคืนวันถัดไปลุงเฉียบก็จะเคลมคืนให้ทันทีเพราะฉะนั้นพี่ๆจะไม่เสียเปล่าอย่างแน่นอนนะครับเข้ามาได้เลยนะครับนะไม่ได้เสียอะไร @ls77 ที่ท่านเห็นอยู่ตรงหน้าเขียวๆนั่นแหละครับหรือว่าจะจิ้มลิงก์ด้านล่างที่เฉียบวางมาให้ก็ได้ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับส่วนใครอยากจะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดหรือว่าติชมลุงเฉียบคอมเมนต์กันมาเยอะๆได้เลยลุงเฉียบยินดีรับฟังทุกท่านแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจลุงเฉียบกันด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ